สวัสดีค่ะ ชื่อกมลชนกหอมมาก ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
ชื่อแก้วตาพรหมชะสอนค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่โบสถ์เมล็ดพันธุ์ศรีสุนทรค่ะ อยู่แคร์เดอะวิท3ค่ะ มารู้จักพระเจ้าได้อย่างไร ก็ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่ป่าตองค่ะ ก็ได้รู้จักกับน้องคริสเตียนคนนึง ก็ บอกกับน้องว่าอยากจะรู้จักพระเจ้า อยากจะรู้จักกับคริสเตียนว่าเป็นยังไง น้องก็เลยพาไปที่โบสถ์ แล้วก็ได้ไปโบสถ์ทุกๆเย็นวันเสาร์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ รับเชื่อพระเจ้า ค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ไปค่ายที่จังหวัดตรังค่ะ ตอนนั้น ก็ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราเปิดใจ แล้วก็ได้รับบัพติศมาณตอนนั้นค่ะ พอหลังจากนั้นไม่นานก็ มีเหตุ โควิดมา แล้วก็ต้องทำงานอะไรก็ทำให้เรากลายเป็นผู้ห่างหาย ก็เหมือนทุกๆอย่าง เป็นแผนการของพระเจ้า จนวันหนึ่ง ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปที่หน้าปากซอย ก็ได้ไปเจอ โบสถ์เปิดใหม่เป็นโบสถ์เมล็ดพันธุ์ป่าคอก ซึ่งอยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนเป็นแผนการของพระเจ้า พระเจ้าจัดเตรียมให้เราไว้หมดว่าเราต้องกลับมาหาพระเจ้า ก็เลยทักไปหาพี่หวาน ตอนนั้นซึ่งพี่หวานเป็นพี่เลี้ยง ทักไปถามพี่หวานว่ามีโบสถ์อยู่ใกล้ๆบ้านเรา พี่หวานก็เลยพามารู้จักกับพี่น้องที่โบสถ์เมล็ดพันธุ์ป่าคอก แล้วหลังจากนั้นไม่นานมีเหตุทำให้เราต้องไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดประมาณ1ปี ค่ะ ก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นแผนการของพระเจ้า ครั้งหนึ่งก็คือในไลน์โบสถ์เห็นรูปแม่แล้วก็น้องอยู่ในไลน์แล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็ พร้อมประทับใจในเวลาเดียวกันเลย ก็เลยทักมาถามพี่สุว่าอันนี้แม่เป็นแม่กับน้องของเราเอง ก็ ขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้เรากลับมาได้ใกล้ชิดพระเจ้า จากที่เราสมัยก่อนมาบ้างไม่มาบ้าง ตอนนี้ก็ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ทั้งครอบครัว ก็ได้รับใช้อยู่ที่โบสถ์เมล็ดพันธุ์ศรีสุนทรณปัจจุบันค่ะ หลังจากที่ ได้มารับใช้แล้วก็ได้พาน้องญาติมาอยู่ด้วยหนึ่งครอบครัวมาอยู่ด้วยกันก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็ได้พามารู้จักพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้น้องก็รับเชื่อแล้วก็รับใช้อยู่ที่โบสถ์เช่นกันค่ะ
ตอนตกงานก็ ไปรู้จักกับบ้านน้องสุเนาะก็ไปของาน เขาทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยพูด เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าให้ฟังอะไรเมื่อก่อนก็ไม่ก่อนลูกเขาเชื่อมาก่อนไงเราก็ไม่ ค่อยคิดอะไรมาก จนมาช่วงหลังเนี้ยงานไม่มีทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเคว้งเหลือเกินแล้วก็ไปหางานทำกับเขาไปทำงานกับน้องสุน้องสุเขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าให้ฟังเนาะวันนั้นพามากันทั้งครอบครัวเลยมาที่บ้านแล้วก็ เข้ามาแล้วก็มาถามว่า พี่พร้อมใจจะเปิดรับพระเจ้าไหมแล้วก็ ในใจตอนนั้นก็คิดว่า เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะเราก็ลองเปิดใจดู วันนั้นเขาก็เลย นำรับเชื่อนะวันนั้นนะนั่นแหละเขาก็รู้สึกว่าเป็นวันเกิดพอดีเนาะ เราก็รู้สึกตื้นตันใจมากทำไมมันอบอุ่นอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมอุ้ยเราทำไมมันอบอุ่นอย่างเงี้ย รู้สึกดีมากๆเลยหลังจากนั้นก็ มีเขาเรียกอะไรนะช่วงนั้นเป็นโควิดใช่ไหมเขาก็จะมีวิดีโอคอล ใช่วิดีโอคอล สอนเรื่อง
18 โบสถ์
18 บทใช่สอนเรื่อง18บทมาสักระยะหนึ่งพอโควิดซาแล้วคราวนี้ก็ เขาก็ชวนไปโบสถ์ ชวนไปโบสถ์ช่วงนั้น เงินทองมันก็ขัดสนมากๆเลยก็ รู้สึกว่าบางวันก็จะไม่ไปไง บางวันก็จะไม่ไปน้องก็ถามว่าพี่เป็นอะไรถึงไปไม่ได้แล้วก็ลูกสาวคนเล็กเนาะเขามีปัญหาเรื่อง แล้วเขาเป็นเด็กพิเศษเนาะเวลาเขาจะไปไหนเขาจะต้องใส่แพมเพิร์สไง ช่วงนั้นจะไม่ค่อยมีเงินก็เลยบอกน้องว่าไม่มีแพมเพิร์สน้องเขาก็เลยไปทำเรื่องขอที่โบสถ์ให้เลย ขอแพมเพิร์สให้ทุกเดือนช่วงนั้นก็ขอบคุณพระเจ้ามาก ที่ลูกพระเจ้านั้น ดีกับเรา มากๆเลยทุกคนไม่ว่าเราจะ มีเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะมาถามเราตลอดที่โบสถ์เนี่ย พี่น้องเนี่ย เขาจะมาถามเราตลอดเลยว่ามีเรื่องอะไรทุกข์ใจอะไรเขาจะดูแลเรามาตลอด ก็พระเจ้าก็อวยพรเนาะเราทำงานก็เริ่ม มีรายได้พออยู่ตัวพอจะซื้อแพมเพิร์สได้อะไรได้เนี่ยเราก็เลยหยุดเรื่องเบิกแพมเพิร์สทุกๆเดือนนะแล้วก็ซื้อเองแล้วตอนนี้ก็ รับใช้พระเจ้า ทำเกี่ยวกับ น้ำมหาสนิทเราก็เตรียมมหาสนิทให้ทำบุญ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆ
ก็อยากจะหนุนใจ พี่น้องคริสเตียนทุกคนนะคะ พระเจ้าไม่เคยมาสาย พระเจ้ามาทันเวลาเสมอ พระเจ้ารักเราค่ะ พระเจ้ารักเรา
พระเจ้ารักเรา เวลาเรา เจอความทุกข์ยากลำบากหรือเรื่องกุ้มใจเรื่องทุกข์ใจอะไรให้เรานึกถึงพระเจ้า
พระเจ้า
อืม
เรายังมีพระเจ้า
เรามีพระเจ้าอยู่ในใจพระเจ้าจะช่วยเหลือเรา ขอให้เรานึกถึงพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยทิ้งเรา